สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็กนะคะ วันนี้พามากินข้าวเที่ยงค่ะ อาหารถาดหลุมอีกแล้วนะคะ วันนี้มียำหมูยอ มี <laughs> แกงจืดนะคะ แล้วก็นี่มีไก่ทอด มี ผัดถั่วงอก ใส่เต้าหู้ใส่หมูสับนะคะ ขนมหวานก็จะเป็น เต้าหู้นมสดค่ะ แล้วก็มี สาคูไส้หมูนะคะ เยอะมาก เยอะมากเลย นะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ มาค่ะ มากินกันเลย เพิ่มความอ้วนด้วยกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้แม่จะถ่ายบรรยากาศของห้องอาหารให้นะคะ โต๊ะเขาจะมีที่กั้น รักษาระยะห่าง โต๊ะหนึ่งนั่งได้สี่คนค่ะ อย่างนี้ค่ะ แต่ก็มีฉากกั้นนะคะ แต่แม่นั่งคนเดียว นะคะ แล้วก็อันนู้นก็เป็น สมาชิก นะคะ ห้องอาหารกว้างมากค่ะ เย็นมากเลย แต่คนน้อย นะคะ เนี่ยก็ เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกลางวันกันนะคะ ได้เวลา อันนี้ ต้มจืด มันเหมือน มันเหมือนต้มจืด ปลาค่ะ ต้มส้ม ต้มส้ม ต้มส้มปลาช่อนนะคะ ไก่ทอด แล้วก็ยำหมูยอ กับข้าวหลายอย่างมาก อืม ยำหมูยอแซ่บ แม่อยู่นี่ สามสี่ วันสงสัยอ้วน อ้วนแน่ น้ำหนักขึ้น <laughs> กินครบทุกมื้อค่ะ เต้าหู้นมสดน่ากินมากเลยค่ะ ใส่ ใส่วุ้น ใส่แปะก๊วย ใส่มัน ใส่ถั่วแดง หลายๆอย่างนะคะ ที่นี่ทำอาหารดีมาก กับข้าวอร่อย สะอาดแล้วก็ มีคุณภาพ ใช้ของดี ไก่ทอด ไก่ทอดต้องใช้มือค่ะ ลองชิมดูก่อน มีน้ำจิ้มไก่ให้เรียบร้อยนะคะ อืม อร่อยค่ะ ไม่ต้องจิ้มเลย ไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม รสชาติได้กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก ห้องอาหารเขาแอร์เย็นมากนะคะ กว่าจะกินเสร็จนิ้วเขียว นิ้วซีด เมื่อเช้านี้จะมีข้าวต้มปลา ข้าวต้มปลากับผัดซีอิ๊วค่ะ อร่อยมาก ปลาสดมากเลย ปลาสดแล้วก็ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่กว่าร้านค้าอีกค่ะ ต้มส้มอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ อืม เป็นปีกไก่นะคะ ปีกไก่บน ปีกกลาง อันนี้ถ้ากินใหม่ๆมันจะอร่อยมากนะคะ อันนี้มันมันไม่กรอบแล้ว แต่รสชาติยังดีอยู่ค่ะ ดูนิ้วแม่ ซีดแล้ว ยังกินไม่ถึงครึ่งเลยซีดละ แอร์เขาเย็นมากค่ะ อร่อย เดี๋ยวลองชิมเต้าหู้นมสดนะคะ อืม น้ำกะทิน้ำกะทิเขาหอมมากเลยค่ะ หวานกลมกล่อมไม่หวานมาก อร่อย แปะก๊วย เม็ดแปะก๊วยค่ะ อืมอร่อย เอาละค่ะคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่จะทานต่อพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะดูนะคะว่ามาแม่จะเอาเมนูอะไรอร่อยๆมาฝากนะคะสำหรับนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย